คุณคิดว่าคุณจะหนีจากวิกฤต Climate change ได้อย่างไร จะวิ่งหนีเพื่อไปให้พ้นจากมัน จะว่ายต้านกระแสน้ำ หรือจะหนีโดยบินไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยมากกว่า และเมื่อ Climate change ยิ่งทำให้ไฟสงครามยิ่งโหมหนักขึ้น ความตึงเครียดจึงเพิ่มสูงขึ้น เพราะเมื่อน้ำและอาหารหาได้ยากมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้ได้อย่างไร ว่าเมื่อไหร่ที่จะถึงเวลาที่ต้องหยิบกระเป๋าเตรียมหนี หรือจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังหนีจากอะไรอยู่ แล้วเมื่อก่อนหน้านี้คุณต้องหนีเอาชีวิตรอดอยู่ก่อนแล้วจากความขัดแย้งจากความรุนแรงจากการประหัตประหาร และบ้านหลังใหม่ของคุณจมอยู่ใต้น้ำหรืออยู่บนพื้นดินที่แห้งแล้งและเมื่อคุณได้สูญเสียบ้านของคุณไปแล้วจากพายุ หรือว่าไฟป่า เมื่อผลผลิตทางการเกษตรของคุณไม่ผลิดอกออกผล ในฤดูแล้วฤดูเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราจะหนีจาก Climate change ได้อย่างไร เมื่อรัฐบาลต่างๆยังไม่พร้อมรับมือ หรือคนที่อยู่รอบๆตัวเราเลือกที่จะปฏิเสธความจริงอันโหดร้ายนี้ พวกเราไม่สามารถหนีจากมันได้ ดังนั้นเราต้องลุกขึ้นสู้กับความท้าทายนี้ เปล่งเสียงของเราออกมา และทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อหาทางออก วิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อเราทุกคน แต่ส่งผลกระทบไม่เท่ากัน ดังนั้นมาร่วมกันช่วยเหลือผู้ที่เปราะบางมากที่สุด ไม่ให้ต้องต่อสู้และสูญเสียไปมากกว่านี้ UNHCR ทำงานอยู่ในพื้นที่เพื่อมอบความคุ้มครองและช่วยชีวิตผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นทั่วโลก แต่ยังคงต้องการความช่วยเหลืออีกมากจากทุกคน มาร่วมกันบริจาคคนละ สิบ บาท เพื่อสร้างบ้านที่แข็งแรงให้กับเด็กๆและครอบครัวผู้ลี้ภัย เพื่อปกป้องพวกเขาจากสงครามและภัยพิบัติด้วยกันนะคะ